สิบเทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะาพาลานังปันหิตานังจเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกลมุตตังปฏิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจากตะปุญญาตาอตตสัมปาปนิทิจะเอตัมมังกลมุตตังภาหุสันจันจ่าสิปันจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะ ยาวาจาเอตัมมังคามุตตม,มังมาตาปิตตอุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังขโหอนากุลาจาักกรมมันตาเอตัมมังคารมุตตม,มังท่านันจะธรรมจริยาจักยาตกานันจสังขโห อนะวัชานิกรรมมานิเอตัมมังกลมุตตะมังอารตีวิรตีปาปามัชฌะปานาจะสัญญะโมอปะมาโทจะทมเมสุเอตัมมังกลมุตตะมังคาละโวจะนิวาโตจะสันตุทีจากกตัญญาการลนะธรรมะสวัณงเอตัมมังกลมุตตะมังขันตีจะโสวะ จัสปาสะมะนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมสะสักฉาเอตัมมังกลมุตตะมังตะโปจะพัมมะจาริยันจะอริยสัจาณะทัศนังนิพพานะสัิกิริยาจะเอตัมมังกลมุตตะมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยสะะัจณะกรมปติ อสศก,กังวิรชังเขมังเอตัมังกลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธ,ธมะปราชิตาสัพพัทธ,ธโสทิขัตฉันติตันเตสังมังคลมุตตะมันติเรบสอง บทสวดรัตนปริตัยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสักเเกสุวายังรัตนังปณิตังณโนสมังอธิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทธเรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัทิโหตุค่ะยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคาสักยามุนีสมาหิโตณเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธรรมปิพุทธธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวทิโหตุ ยัมพุทะเสธโทอร,ริวัน,นยีสุจริงสมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิทัมปิทัมเมรตะตนันปนีตงังเอเตนะสัจเจนะสวัธิโหตุ เอปุคลาอัทัสตังปสัสสทถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขัสสาะสาวกาเอเตสุทินานิมหพาลานิอิธรรมปิสังเครตะตังปณิตันเอเตนะสัจเจนะสุัฏิโหตุเอสุปยุตตามนัสสาทัาเห็น,นะอนิกามิโนโคตมะสาสนามหิ เตปฏิปตาอามาตงวิไคหะและทามุธานิพุติงพุชมานาอิธรรมปิสังเครัตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขีนางปุรานางนวังนัติสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตคินาพีชาอวิรุณทิฉันทานิพันติธีรายทะยัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหสวรรอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตตะทันตาสะโปสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทวนะคันทโพนามารสหพมมนาชิตตังอป,ปะชิตตังกยิราตถา,ารูปสะชันตุน14ิบสี่บทสวดเกษมปุตะตสูตรภาสิตะมิทงัง เตนะภควตาชนณตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสาวเวนะมาปรมะปรา,ประรายะมาอิติกรายะมาปิตะกะสัมปะทาเนนาะมาตักะเหตุมานายะขะเหนะมา อาการะปริวิตาเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาอภรูปตายะมาสัมโนโนคุยะทาตุมเมเหอตตะนาวชาเนยยาถาอิเมธัมมอาอกุศาลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินโยคารหิตาอิเมธัมมาสมตตาสามะทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตติ อัฏฐตุมเมเหปะชะเฮยยถะยะถาตุมเมยะถาตุเมเหอัตตะนาวะชาเนยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวินยุปัสสาอิเมธัมมาสมตาสมมาธินาหหตายะสุขายะสังวตันติอัฏฐตุมเมเหอุปะสามปัชะวิหะเรยาถาติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปะมายุงชรูปนีตัสะณสันติตานาะเอตังพยังมรเีเปคัมโนปุญญานิกยยราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัปะมายังชรูปนีตัสะนะสันติตานาะเอตังพยัง มรเนเปฆามโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปโขโยทะกาเยณะสังยะมูมวาจายะอุทะเจตาสาตัังตัสสะเปตสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนกะปะกะโรติบุญ,ญังทาโหหะเวรคติธรรมะจาริงทำทมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติ เอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณนะทุกขติงคัชะติธรรมจารีสัพเพสังขาราอน,นิจจติยะถาปัญญายะปสติอัน,นิพินธติทุเขเอสมามคโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขติยะถาปัญญายะปสติ อันิพินทติทุเขเอสะมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนาตาตัตติยะถาปัญญายะปสติอัถนิพินทติทุเขเอสะมโควิสุทธิยาสิบสหกบทสวดอปันกชาดกอปันกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตัธัญญายเมทาวีตัง ขันหยะอปันนะกังพระหุงเวสารนังยันติปภัตตานิวนานิจจะอารามลุกขาเจตยานิมนุษสาพระยะตาชิตาเนตังโขสารนางเขมังเนตังสารณะมุตตะมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขปะปะโมจต,ติ โยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคัญจะสารานางคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัม,มปัญญายปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางังทุกขะสัจจะอติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปะสัมะคามินางเอตังโขสารานางเขมังเอตังสรณะมุตตมังเอตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปามุจติ